อบวงเหล่านี้มีความกว้าง 50 150 กิโลเมตร และอยู่สูงจากชั้นเมฆประมาณ 50 110 กิโลเมตร ระดับความสูงเหล่านี้อยู่ในชั้นที่เกิดสภาพอากาศคือโทโปสเฟียร์สภาพอากาศไม่เกิดขึ้นในชั้นสตราโตสเฟียร์หรือเทอร์โมสเฟียร์ที่สูงขึ้นในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2566 เมฆระดับสูงของดาวเนปจูนได้หายไปทำให้เกิดการศึกษาที่ใช้เวลาสังเกตการณ์นานถึง 30 ปี โดยกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลและกล้องโทรทัศน์ภาคพื้นดิน การศึกษาพบว่ากิจกรรมของเมฆระดับสูงของดาวเนปจูนนั้นเชื่อมโยงกับวัฏจักรของดวงอาทิตย์ ไม่ใช่ฤดูกาลของดาวเคราะห์สเปกตรัมของดาวเนปจูนชี้ให้เห็นว่าชั้นสตราโตสเฟียร์ล่างมีความพร่ามัวเนื่องจากการควบแน่นของผลิตภัณฑ์จากการสลายตัวของมีเทนด้วยแสงอัลตราไวโอเลตเช่นอีเทน และเอไทน์ชั้นสตราโตสเฟียร์เป็นแหล่งสะสมของคาร์บอนมอนอกไซด์และไฮโดรเจนไซยาไนด์ในปริมาณเล็กน้อย ชั้นสตราโตสเฟียร์ของดาวเนปจูนอุ่นกว่าของดาวยูเรนัส เนื่องจากมีความ